ครับ ผมก็ เป็นคนจันร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็อาชีพอาชีพทำสวนโดยตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
<chuckles>
ก็อยาก
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็จะดูรายการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเป็นอาชีพหลัก ก็รายการอ่ะเมืองไทยเมืองเกษตรก็ดูอยู่ แต่ทีนี้ก็อย่างที่ทีวีศูนย์สี่ก็ว่ามันดูไม่ค่อยจะสัญญาณไม่ค่อยจะบางครั้งเปิดไปมันก็
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยจะติดไม่ค่อยจะนี่ก็เลย ดูบ้างไม่ดูบ้าง
ค่ะ
แต่ก็คอยติดตามอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีอ่ะทีนี้คือ อยากจะไอรายการเกษตรเนี่ยคืออยากจะให้ ให้เพิ่มเวลาแล้วก็ให้ปรับปรุงที่ว่าให้เราได้ดูชัดเจน และไอเพราะว่ามันมีสาระไอ้สิ่งใหม่ๆเยอะ ผมก็ติดตามมาตลอด
ค่ะ
ก็ดีแล้วทีนี้ อยากได้พืชผลการเกษตรเนี่ย คืออยากได้ไอ้ข้อมูลใหม่ๆพวกไอ้ ไอ้ปุ๋ยยาอะไรอย่างนี้ไอ้ไอ้อะไรเงี้ยโรคใหม่ๆอะไรเงี้ยคือทางเกษตรเขาก็อย่างเราได้ข้อมูลข้อมูลที่แท้จริงเราก็จะได้
ค่ะ
ซื้อมาใช้ถูก คือบางครั้งทางร้านก็หลอกลวงบางอะไรบางเนี่ยเราไม่รู้เขามาขาย
อืม
ก็อย่างมาจากไอ้เครือข่ายของรัฐบาลของช่องสิบเอ็ด เราก็ยังเชื่อถือได้ได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ